สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ด้วยนี้นะคะจะมาพูดถึงกันต่อนะคะ ในสนามของเทคโนโลยีทางทหารกันต่อค่ะ ที่ก็แตกต่างกันถึงสองขั้วโลกค่ะ จะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและทางฝั่งของรัสเซียค่ะ จะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นในด้านของการผลักดันนวัตกรรมด้านการต่อต้านขีปนาวุธ และโดรนต่างๆให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น กับจะทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาตัวรอดในเชิงของสิ้นหวังของรัสเซียเอง จะมาพูดถึงตรงนี้กันค่ะ เรื่องจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะ จากกระทรวงกลาโหมค่ะ ที่ก็เพิ่งทำการจัดการทดสอบสำคัญภายใต้โครงการที่ชื่อว่า Counter ยู เอ วี และ Missile Intercept Challenge เพื่อทำการคัดเลือกระบบต่อต้านขีปนาวุธและโดรนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจากภาคเอกชนหลายเจ้าด้วยกัน ซึ่งผู้ชนะในรอบนี้นะคะที่ทำการคัดเลือกนะคะ กับการเกิดใหม่ของระบบต่อต้านขีปนาวุธ ยู เอ วี ก็คือ Freedom Eagle หนึ่ง จากบริษัทอย่าง เอ วี หรือ Applied Visions ที่สามารถเอาชนะระบบชื่อดังอย่าง Ratheon Coyote ซึ่งเป็นหนึ่งในโซลูชันมาตรฐานของกองทัพสหรัฐอเมริกาเองได้ด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่เขาก็เอาชนะทางฝั่งของ Ratheon มาได้ที่เป็นบริษัทดัง ที่ปกติจะผลิตให้กับกองทัพของสหรัฐอเมริกาตลอดอยู่เรื่อยมา โดยจุดเด่นของเจ้า Freedom Eagle หนึ่ง ตัวนี้นะคะ ก็คือมันเป็นระบบอย่าง Counter Missile ยู เอ วี Hybrid ที่หมายความว่ามันไม่ใช่โดรนธรรมดา แต่มันเป็นโดรนสกัดกั้นที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการคำนวณวิถีแบบเรียลไทม์ ซึ่งสิ่งที่ทำให้นะคะ โดดเด่นเหนือกว่าเจ้า Coyote จากทางฝั่งของ Ratheon เลยก็คือความเป็นอิสระในการตัดสินใจ และความเร็วในการตอบสนองต่อเป้าหมายค่ะ มันเป็นส่วนที่ทำให้มันนะคะดันเหนือกว่า และทางฝั่งของกองทัพอเมริกาก็เลือกมันมาด้วย โดยทั่วไปนะคะ เจ้า Coyote รุ่นอย่างบล็อกสองและบล็อกสามจาก Raytheon เนี่ย มันจะใช้หลักการยิงขีปนาวุธขนาดเล็ก เข้าโจมตีโดรนของศัตรู หรือใช้คลื่นวิทยุควบคุมจากฐานภาคพื้นดินค่ะ แต่ทางฝั่งของเจ้า Freedom Eagle หนึ่งเนี่ยกลับใช้แนวคิดใหม่ เพราะมันเป็น ยู เอ วี ที่สามารถตรวจจับ เปรียบเทียบ และตัดสินเข้าปะทะเองได้ โดยใช้เซ็นเซอร์หลายชนิดด้วยกัน ทั้งเช่นอย่าง ไอ อาร์ เรดาร์ และ Optical Tracking พร้อมกับ เอ ไอ ที่เรียนรู้พฤติกรรมของเป้าหมายจากข้อมูลก่อนหน้าอีกด้วย ซึ่งในสนามทดสอบนะคะ เจ้า Freedom Eagle หนึ่งเนี่ยก็สามารถสกัดกั้นโดรนที่จำลองการโจมตีของขีปนาวุธขนาดเล็ก ได้สำเร็จหลายครั้งอย่างต่อเนื่องด้วยกัน และภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากที่ตรวจจับเลยอีกด้วยนะคะ ก็คือตัวมันเนี่ยตรวจจับปุ๊บ ก็ทำการยิงเป้าหมายดังกล่าวจนสำเร็จได้หลายครั้งด้วยกัน และที่สำคัญเลยก็คือมันยังสามารถทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีรบกวนสัญญาณ หรือ อี ดับเบิลยู Environment ได้ดีมากๆ ซึ่งก็เป็นจุดที่เจ้า Coyote นะคะ มีจุดอ่อนที่มันเนี่ยโอกาสจะถูกรบกวนได้ง่ายนั่นเอง แต่เจ้าตัว Freedom นะคะ สามารถฝ่าในตรงนี้ไปได้ ก็จะเป็นความหมายในเชิงของยุทธศาสตร์นั่นเองค่ะ เพราะการที่เจ้า Freedom Eagle หนึ่งเนี่ยเอาชนะระบบของ Ratheon ได้ถือเป็นการเปิดยุคใหม่ของการป้องกันอากาศยานขนาดเล็ก เพราะก่อนหน้านี้นะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ใช้เจ้าระบบอย่าง Coyote ร่วมกับ Centaur แอล ไอ ดี เอส นะคะเพื่อทำการป้องกันฐานทัพโดรนราคาถูกอย่างพวกซาเอ็ดและไม่ก็พวกลันเซนจากทางฝั่งของรัสเซีย แต่แน่นอนนะคะว่าระบบดังกล่าวเนี่ยมันต้องพึ่งพาควบคุมจากศูนย์กลาง และก็มีข้อจำกัดในด้านของต้นทุนต่อการยิงครั้งหนึ่งด้วย ดังนั้นนะคะการที่เจ้า Freedom Eagle หนึ่ง เข้ามาเปลี่ยนเกมตรงนี้โดยสิ้นเชิงเพราะตัวมันนะคะราคาถูกกว่า ใช้ซ้ำได้และสามารถเรียนรู้ได้เองค่ะ ซึ่งสำนักงานนะคะหลาย ๆ ที่ก็ชี้ว่าตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแข็งของ เอ วี นะคะคือการรวม เอ ไอ based Threat Analysis ที่เข้ากับ Low Cost Automatic Drones Interceptor ซึ่งอาจจะทำให้เจ้า Freedom Eagle เนี่ยกลายเป็นโครงการหลักของ Pentagon ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอีกด้วย เพราะหลายฝ่ายนะคะก็มองว่าหากนำเทคโนโลยีนะคะไปต่อยอดกับระบบอย่าง Skynet หรือ ซี สอง เอ หนึ่ง ของ DARPA นะคะก็อาจจะเกิดเป็นเครือข่ายการป้องกันขีปนาวุธขนาดเล็กทั่วโลกก็เลยค่ะ ก็มีหลาย ๆ แบบนะคะที่เขานะคะสามารถทำการดัดแปลง สามารถทำการเชื่อมกันได้นะคะ ของเจ้านกตัวนี้นะคะ ที่ก็ชนะมาอย่างขาดลอยค่ะ ถัดมานะคะจะไปดูทางฝั่งของรัสเซียกันบ้างค่ะ หลังจากที่เขานะคะก็สูญเสียเฮลิคอปเตอร์อย่าง mi8 เป็นจำนวนมากในสนามรบของยูเครนโดยเฉพาะในภารกิจลำเลียงและก็กู้ภัยนะคะ ซึ่งกองทัพของรัสเซียเนี่ยจึงทำการเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ที่ชื่อว่า Mutik-Jammer บนเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แนวหน้าค่ะ คำถามก็คือทำไมรัสเซียนะคะถึงต้องรีบติดตั้งไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมา เพราะในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเฮลิคอปเตอร์จากทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็ตกจากถูกการโจมตีของพวกโดรนต่างๆ เอฟ พี วี ต่างๆ และขีปนาวุธพิสัยสั้นของยูเครนเป็นจำนวนมาก เขานะคะระบุว่าเจ้า Mutik-Jammer เนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสนามรบคลื่นรบกวนรอบตัวเครื่อง โดยใช้เสาอากาศหลายจุดหมุนรอบลำเพื่อทำการรบกวนสัญญาณควบคุม เอฟ พี วี โดรนและระเบิดนำวิถีอย่างเลเซอร์ในการโจมตีค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับเจ้า Jammer Mutik ตัวนี้นะคะ คือมันไม่ใช่ระบบใหม่นั่นเอง มันเป็นอุปกรณ์ที่ก็พัฒนาตั้งแต่ปี สองพันสิบ สำหรับใช้บนยานของภาคพื้นดิน แต่ในตอนนี้นะคะรัสเซียเนี่ยนำกลับมาติดตั้งบนอากาศยาน โดยถ้าจะไม่ปรับสเปคของมันเลยก็คือเอาตัวมันนะคะถอดออกมาแล้วก็มาแปะใส่แค่นั้นแหละ แบบให้มันสามารถใช้งานในการรบกวนได้ ซึ่งก็ส่งผลในด้านของการเกิดปัญหาที่ว่าก็คือน้ำหนักของมัน ที่ก็หนักมากแล้วก็ค่อนข้างจะใช้พลังงานสูงพอสมควรทำให้เจ้า mi8 เนี่ยก็ต้องลดอาวุธลงบางส่วน เพื่อสามารถชดเชยดังกล่าวได้ทำให้มันสมดุลได้นั่นเอง ซึ่งจุดแข็งและจุดอ่อนของเจ้าตัว Mutik-Jammer ตัวนี้นะคะ คือตัวมันเนี่ยสามารถรบกวนโดรน เอฟ พี วี ได้ในระยะ สองถึงสาม กิโลเมตร แต่ก็มีข้อจำกัดคือมันทำงานได้เฉพาะเมื่อมีเฮลิคอปเตอร์เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำเท่านั้น และที่สำคัญมันยังไม่สามารถรับมือกับโดรนที่ใช้ระบบนำทางอัตโนมัติ อย่างเช่นพวก Starlink หรือ เอ ไอ Guidance ได้อีกด้วย คือพูดง่ายๆนะคะ คือมันสามารถช่วยกับพวกโดรนราคาถูกแนวหน้าได้ แต่มันไม่ใช่ระบบโจมตีขั้นสูงในการโจมตีกลับไปได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การติดตั้งสิ่งนี้นะคะ ก็จะได้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยหมดทางเลือกในการป้องกันอากาศยานยุคเก่า แทนที่จะสร้างเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่ก็ทนทานต่อต้านโดรน พวกเขานะคะกลับเลือกต่อชีวิตให้กับของเก่า โดยที่เขานะคะยังคงมาอยู่ในการมาต่อเติมและใช้งานโจมตีปัจจุบัน และแน่นอนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันในภาพใหญ่ในเชิงของยุทธศาสตร์เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่เขาตอนนี้เนี่ยใช้เป็น เอ ไอ และก็ระบบอัตโนมัติในการสร้างนวัตกรรมใหม่ รัสเซียก็เลือกเส้นทางตรงข้ามนะคะ ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อทำการเอาตัวรอดในปัจจุบัน นี่นะคะก็เห็นได้ว่าก็คือสำนักข่าวหลายที่ก็มองตรงกันว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนของความแตกต่างของยุทธศาสตร์ระหว่างกองทัพที่พัฒนาในเชิงรุกกับกองทัพที่พัฒนาในเชิงตั้งรับนั่นเอง ในขณะที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลงทุนในระบบที่สามารถปรับตัวเองได้ แต่รัสเซียเนี่ยยังคงต้องใช้ระบบสัญญาณแบบแมนนวลเพื่อหนีตายจากโดรนราคาถูกปัจจุบัน สำหรับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ